นี่ท่าหนึ่ง นี่
ต้องออกออกออก
มือไม่กลางได้ไหม
ยืนธรรมดาไม่ได้นะครับ
ออกท่าทางนิดหน่อย
ยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้
นี่ท่าหนึ่ง
แล้วก็เร่งเร่งที่เท้าหมุนที่เท้า
นี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเหรอเนี่ย
ไม่เอาลงอะ
ไปเฉยๆเลยครับ ไม่ต้องไถครับ เห็นไหมครับ มันมหัศจรรย์เหลือเกินอ่ะ
โอ้โห
เบรกเบรกเบรกปึ๊บ
อ้าวเบรกได้ด้วย ไม่มีเอาขาลงเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องไถเถยถีบไม่ต้องเลยเหรอ
ครับ
บอกแล้วพี่ตาไม่มีเหงื่อ
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ออก ไม่มีเหงื่อออก
เฮ้ยใช้ได้นี่
โอ้โห มันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชม แถมยังเท่อีกด้วย แต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ
อ่าต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งใช่ไหมนั่ง
ท่าสองเลยคุณ Innovation Man ท่าอะไรครับ
อันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่านั่ง
ท่าเด็กๆปั๊บ
ท่านั่ง
ปั๊บ ปั๊บ แล้วจะเล่นยังไงอะคุณ
แบบนี้ครับ
ดูสิครับอาจารย์
ยังเล่นได้อีก
อาจารย์ดูครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
อาจารย์ดูครับ
อ้าว
นั่งก็ยังเล่นได้
โอ้โห
เพลิดเพลินเหลือเกิน
ท่านี้ไม่เท่เลยอ่ะ
อ้าวเบรกได้อีก
เออ
อ่าสองละสองละอ่า
ท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นฮะท่านอน
ท่าวัยรุ่น
ท่าวัยรุ่น
นอนเล่นครับ
โอ้โห แพงแพงกิ้ง
ดูครับท่า planking ไปแล้วครับ
โอ้โห
เรียบร้อย
ว้า
Innovation Man
ไปได้จริงๆ
ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่า Innovation Man จริงๆ
ครับผมนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับสุดยอดครับ
เบรกเบรกเบรก
แล้วจะเป็น
โอ้โห ท่าที่สามนี่เอาใจผมมาเลยครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคน planking เล่นสเก็ตบอร์ด แต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะ
ถอยหลังยังไงครับ
ถอยหลังไม่มีมีมีตวัดกลับฮะ
ฮะ
มีมีถอยหลังมี
หรือถ้าไปตวัดกลับฮะยังไงยังไงตวัดกลับ
flip เหรอ flip เหรอนี
โอ้โหถามจริง
่ โอ้โหเป็นไงเรา สุดยอด